คอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่คอย sup ผมก็อยากให้ทุกคนภูมิใจในตัวผมเนาะแล้วก็ ไม่อยากให้ทุกคนเสียใจนะครับก็ สัญญาว่าจะทำผลงาน ให้ได้แบบทุกคนได้ติดตามกันต่อๆไปนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมแค่อยากจะมาแบบขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็ อยากจะให้คอย support กันไปนะครับแล้วก็ support น้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยที่มาประกวดในรายการหรืออะไรเงี้ยครับ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเอาจริงๆวันนี้ดู เห็นเพื่อนๆก็แบบภูมิใจในตัวเพื่อนๆมากๆทุกคนแบบว่าทำดีมากๆแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยที่แบบว่าคอย support กันนะครับสัญญาจริงๆว่าจะทำ ผลงานออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรจะพูด เยอะแล้วอ่ะเราแค่แบบว่าอยากจะมาขอบคุณทุกคนเฉยๆนะฮะแล้วก็ ดีใจมากที่ เหมือนแบบมีกำลังใจเข้ามาให้แบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยยังไม่เคยได้รับขนาดนี้มาก่อนเหมือนกันผมแบบ แค่นี้ผมก็ภาคภูมิใจมากแล้วครับ ก็ฝากติดตามกันต่อไปเนาะ ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละผมก็แค่อยากจะมาทักทายทุกคนเฉยๆแล้วก็ ขอบคุณนะครับ กำลังใจดี <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามเพื่อนๆกันต่อไปด้วยนะครับ8คนแล้วเดอะสตาร์เนาะ นะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็คงมาทักทายแค่นี้เนาะแล้วก็ขอบคุณแค่นี้เลยครับ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้ว่างๆผมมาไลฟ์ร้องเพลงให้ฟังหรือว่าอาจจะ cover เพลงลงอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันเนาะ วันนี้ก็ไปแล้วเนาะบ๊ายบายครับ ขอบคุณนะครับกำลังใจดีๆบ๊ายบาย